สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมเชษฐ ช.ทุ่งทอง เชียงใหม่ครับ เช้าวันนี้เช้าวันเสาร์ที่ 16 กันยายน 2566 ครับ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดวัวทุ่งฟ้าบดแล้วครับ เดี๋ยวเสาร์นี้มาชมราคากันครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ มาถึงแล้วเดี๋ยวผมลุยเลยครับผม เปิดตัวครับ แม่สาวนี้นะครับผมนะ บราห์มันนะครับ ลูกผสม นี่ครับ ทำเขาเรียบร้อยครับ สูงประมาณเมตร 45 ครับ ท้ายยาวๆ ยาวๆ นะ งามๆ ครับ ตัวสาวนี้ตัวใดก็ลุงเวียน
45,000 ครับ
45 เนาะ ตัวนี้ลูกตัวใดก็
ลูก KF31
ลูก 31 ครับ 45 ลูก KF31 นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวแรกนะครับผม สาวนะครับ นะครับ 45 ครับ ราคาต่อรองได้อยู่นะครับ ปู้นี่เหรอ
ปู้นี่ 25
ตัวปู้นี่ 25,000 ครับผม อันนี้ 25,000 นะครับผม ตัวปู้นี่นะครับผม อันนี้ 22 ตัวนี้ 22 ครับ อันนี้ปู้นะครับ 22 ครับผม นี่ครับผม นี่นะครับผม สามตัวนี้เนาะ ชุดนี้นะครับ เนี่ย เจ้าของมาครับ วินฟาร์มครับ ลุงวินครับ พี่น้องเปิงใจโทรมาครับ เดี๋ยวใส่เบอร์ไว้เถอะ ขอบคุณครับผม มันๆ ครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
มาผ่อปู้นี้ครับผม
มีใบ
นี่นะครับผม สีแดงๆ ดีๆ ลูกชายทศพลนะครับผม ลูกชายทศพลนะครับผม YZ116 ครับผม ลูกชายทศพล นี่นะครับ อายุปี ครับผม อายุตอนนี้นะครับผม ลูกชายทศพล สูงประมาณเมตร 40 45 ครับ ท้ายเท่าไหร่พ่อ
29
29 เนาะ 29,000 นะครับผม เนี่ย
ต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับผม 29,000 ต่อรองได้ ตัวเดียวนี่ครับพ่อ ตัวเดียวนะครับผม เนี่ย พี่น้องเปิงใจครับ โทรมาครับ ลูกสมครับผม พี่น้องเปิงใจก็โทรมาครับ ใส่เบอร์ไว้เถอะครับพ่อ ขอบคุณครับ มันๆ
ครับ
มาผ่อชุดนี้ครับผม สาวครับ สาว บราห์มัน ตัวนี้เท่าไหร่วะ 23,000
ครับ
23,000 นะครับ 23 ครับ ตัวนี้ฮ้องไว้ ราคาฮ้องไว้ ราคาต่อรองได้ครับผม
39
ตัวนี้กะ
ครับ ตัวนี้ ตัวนี้
เอาคู่กันนี่เหรอ ครับ นี่นะครับ แม่นะครับ แม่นี่นะครับผม นี่นะครับ แม่โบดนี่นะครับ 39
ครับ
39 นี่นะครับ 39 อันนั้นแม่นเหรอ ชุดเนี้ย
31,000 ซื้อสองตัว
คู่นี้ 31,000 นี่นะครับ งัวแม่เหมือนกันนะครับ นี่ลูกผสมครับ เลมันนะครับ อันนี้บราห์มันนะครับผม 30,000 นะครับ ราคาฮ้องอยู่ เนี่ย ชุดนี้เนาะ
ครับ
มีเนาะ
ครับผม
ชุดนี้ นี่30,000ห้องอยู่ ใส่เบอร์ป๋าเนาะ ครับผมเดี๋ยวผมใส่เบอร์ไว้ให้นะครับผม พี่น้องสนใจโทรมาครับเบอร์น้อยครับผม ติดต่อมาต่อรองได้ครับมาดูตัวครับมันๆครับผม
49
มาพอตรงไหนครับขยับเข้ามาตรงไหนนี่ครับผม งบปูนะครับผม คู่นี้49นะครับ ตัวนี้14นี่นะครับผม ฮะ เนี่ย กี่ตัวครับป๋ากี่ตัว คู่นี้เนาะ49,000นะครับผม คู่นี้ครับ บามัน ลูกตัวปูนะครับ49นะครับผม49อันนี้แม่นก็ ตัวนี้14,000ตัวนี้14,000นะครับผม เนี่ย นี่ 14,000
ตัวนี้ 14,000 นี่
ตัวนี้49
ตัวเดียวนี่25
สามตัวนั่นนี่ครับ ตัวเศร้าไป นี่ครับเจ้าของวัวครับผม
ครับ
ป๋าเจดครับผมพี่น้องเพิ่งใจครับตัวมา
ตัวนี้24
ตัวนี้24
ตัวนี้23
ตัวนี้24ตัวนี้13
ครับตัวเล่นะ
ตัวเล่นี้13ครับผม นี่ สารเล่นี้13นะครับ 13,000
ตัว19
นี่ตัว19เนี่ยชุดนี้ตัว19ครับ แม่นะครับนี่ สาวนะครับหมูนี่ ตัวนี้ตัว19,000ครับผม มาถึง20,000นะครับงัวนี้นะครับผมอ่ะ เนี่ย นี่ครับป๋าเจดนะครับพี่น้องคนใจโทรมาใส่เบอร์เพื่อ ครับขอบคุณครับมันๆครับผมสวัสดีครับลุงดุลโอ้มาป้าหน้ากันเหมือนไม่ได้ไปลำปางสักเทื่อสบายดีเนาะแล้วสตางค์หน้าก่อนเนี่ย โอ้ ครับผม ขยับมานี่ครับผมบามันตัวผู้นะครับบามันแดง สายเข้าคุณครับผมนี่
ตัวนี้23
ตัวนี้23ตัวนี้16เกิง ครับ
22
ตัวนี้23ครับผมนี่ คู่ครับ ตัวนี้23ครับตัวนี้16เกิงครับ นี่ครับผม ตัวนี้จะได้ก็ครับ ตัวนี้22ครับผม นี่ครับนุ่มนะครับหมูนี้ครับ ครับ นี่ครับงัวนุ่มนะครับหมูนี้
พันนี่ตัว30 ปลาย
พ่อพันธุ์ตัวหนึ่งครับผม30ปลายครับ 38,000นะครับผม มันเป็นงัวสีนี้นะครับ นี่ครับเอา 38,000 นะครับใหญ่ เนี่ยกระทบหูนะครับผม ตามนี้ครับพี่น้องครับ นี่เจ้าของวัวครับผม ป๋าบุญธรรมครับผม น้องปึงใจโทรมาติดต่อมา ผมใส่เบอร์ไปให้ครับ ขอบคุณครับ มันๆ
สูงอ่ะ
ขยับมานี่ครับ ตรงกลางครับ โอ้ นี่อย่างแม่สาวครับ
แม่สาวเขี้ยวมาให้ด้วย
งัวสาวนะครับผม สูงใหญ่ สูงใหญ่ครับ แข้งขา เอา เนี่ยครับ งัวสาว ตัวเท่าไหร่ไอ้เนี่ย
28 เกิ่งหรอ
28 เกิ่งครับ นี่ครับ สูงนะครับ 150 ปลาย 28 เกิ่งครับ สูงใหญ่ครับผม นี่ตัวนี้นะครับ นี่
เขี้ยวสักตัว
ลักษณะนี้ครับผม สาวครับ เอา งัวปูนี่เหรอ
ราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกัน 28 เกิ่งครับผม อันนี้ก็เขี้ยวยังบ่ถ่ายครับ เป็นหนุ่มอยู่ครับ หมู่นี้แม่นเนาะ บ่ใช่เนาะ
ใช่
นี่ครับผม สองตัวนี้ครับ คู่นี้นะครับผม 28 เกิ่งครับ พี่น้องสนใจครับ มาดูตัวมาต่อรองครับ เจ้าของวัวครับผม ไอ้เพียรครับ พี่น้องเปิงใจโทรมาได้ครับ ใส่เบอร์มาเถอะ ขอบคุณครับ มันๆ ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
มาผ่อมุมนี้ครับ แม่นะครับผม แม่มานเนาะ 7 เดือนปลายครับผม 7 เดือนปลายครับ 7 เดือนปลายครับ แม่สูงเมตร 50 ปลายนะครับผม
โอ้ 50 ปลายมากครับ
เมตร 50 ปลายครับ 7 เดือนปลายครับ ท้องพ่อใส่หยัง พ่อหยังพ่อ
พ่อแดง
พ่อบราห์มันแดงเนาะ ใส่ตัวนะครับ บราห์มันแดงครับ เท่าไหร่พ่อนี่ 45,000 ราคา 45,000 ต่อรองได้อยู่เนาะ
ครับผม
ฮ้องอยู่ครับผม 45,000 ตัวนี้ 43,000 เนาะ ตัวนี้ก็มาแล้ว 7 เดือนปลายเหมือนกันครับ เนี่ยเพิ่นว่านะครับผม มาละ 7 เดือนปลายเหมือนกัน สูงก็ อ๋อ เมตร 50 ปลายเหมือนกันนะครับผม สูงใหญ่ครับ สองตัวนี้ นี่นะครับผม ตัวนี้ งัวท้องแรกนะครับผม อันนี้ก็หางยาวติดดินนะครับ ตึงกู้นะครับผม นี่ ใหญ่ครับผม ท้องพ่อตัวนะครับผม 43,000 กับ 45,000 เนี่ยครับ เจ้าของวัว ลุงจันทร์ครับผม พี่น้องเปิงใจโทรมาครับ ใส่เบอร์ไว้เถอะ มาต่อรองเอา ขอบคุณครับ ป้อมันๆ ขยับเข้ามากลางนะครับ มาผ่อเล่นะครับผม นี่ ชาโลเล่ตัวแม่ครับ 15,000 นะป๋า 15,000 ครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวแม่นะครับผม เล่น้อยนะครับ เล่สาว 15,000 ตัวแรกครับผม มา ขยับมาฝั่งนี้
7 เดือนปลาย
นี่ คู่นี้ครับ คู่ครับ แดงๆ นี่ คู่นี้ 30,000 ครับผม 30,000 ครับผม เนี่ย คู่นี้ 30,000 คู่นี้ครับ ตัว 15,000 ตัวนี้ตัวใดนี่
ทำไมอู้ขับ 13 ตัว ตัวนี้18กุ้ง
ตัวนี้18กึ่ง ตัวนี้18กึ่งครับปูนะตัวนี้แข้งขาดีครับ18กึ่ง นี่ครับผม
คู่นี้
ชุดนี้ครับ
35
ชาโลเล่นะครับผมคู่นี้35นะครับคู่นี้นะครับผม35ครับผม35,000กับคู่นี้นะครับ อายุกับปอเดียวกันครับตัวกับปอเดียวกันครับนี่ประมาณนี้35,000คู่นี้ อันนี้แม่งกับปะ ครับของเจ๊กะนี่ครับเจ้าของวัวครับ ป่าจ้าเขาครับพี่น้องเปิงใจครับโทรมาครับมาดูตั๋วมาต่อรองครับผม อย่างไรกะ ติดต่อมาได้ครับขอบคุณครับป๋ามันครับ มาเข้ามาตรงกลางครับพี่น้อง <laughs> นี่นะครับสภาพนะครับผมธรรมดาครับหน้าฝนครับเนี่ย ไป แม่นี้นะครับผม เนี่ยครับแม่โบดนะครับแข้งขาดีนะครับผม
พร้อมผสม
สาวนะครับผมตัวใดครับตัวนี้
ฟันน้ำนมอยู่ไหนล่ะ
ฟันน้ำนมอยู่ครับ
สาวหกเกิ่งละ
สาวหกเกิ่งครับราคาเนี่ยครับ งัวสาวนะครับผมโบดดีสาวหกเกิ่งตัวแรกครับนะครับตัวนี้กะ สาวนี้ตัวไหน
สาวสามเกิ่ง
อันนี้สาวสามเกิ่งครับผม เนี่ยตัวนี้นะครับตัวนี้สีแดงมาหน่อยตัว นะครับ
เรียงมาเลย
เรียงมาเลยครับนี่ชุดนี้ ตัวนี้
18ตัวนี้
18ครับผม18,000ตัวนี้18,000นะครับผมลักษณะนี้18,000น้อยนี่เหรอ
16
16,000ครับ เนี่ย
สายเมืองนอกครับ
มา สายนี้ครับสายบีบสายเล่ตัวใดเนี่ย
16
เข้าขุนครับ16,000ครับผม ตัวนี้ก็16,000นะครับผม
ตัวแม่นะ
ตัวแม่ เนี่ยก็ปู้นี่เหรอ
19เกิน
19เกิงตัวนี้นะครับผม19เกิงนี่เนาะ ชุดนี้เนาะ
ผมว่า
อันไหนแม่ขาวเนี่ยโอ้นี่กะนี่เหรอไม่น้อย
16เกิน
16เกิงครับอันนี้สาวน้อยนะครับผมตัวแม่นะครับผม16เกิง เนี่ยครับผมเจ้าของวัวครับผมนะเสียเจครับพี่น้องเปิงใจโทรมาครับติดต่อมา ต่อรองได้ครับผมขอบคุณครับผมมันๆครับ
เอาอ่ะที่ขาวย่อมได้
มาพอกู้น้อยเนี่ยครับผมงอผู้ครับผม กู้น้อยนี่
ร้อยข้าหมอร้อย
นี่ครับกู้นี้ กู้นี้แดงๆนี่ครับผม ตัวไหนครับนี่
ตัว15ครับ
ตัว15,000ครับคู่30,000ตัว15,000นะครับ
ทำไปไหมอ่ะ
คู่น้อยนี่ครับแดงๆนี่ครับผมเนี่ย
เอาย่อมทำร้อย
นี่แม่สาวว่าตัว นี่ครับแม่สาวตัวไหนครับ
สาวไปครับ
นี่ครับนี่มือกู้นี้30,000นะครับตัว15,000อ๋อตัวแดงนี่กะ แม่สาวแดงนี่ครับผมสาวปลายครับ
ฟันน้ำนมอยู่
สาวฟันน้ำนมอยู่ครับผมสาวปลายครับ20,000ปลายครับนี่เอาบามันแดงนี่ครับ
เก้าครึ่งครับ
สาวเก้าเกิงนี่ครับลักษณะนี้ครับบามันแดง สูงประมาณบ่เกินเมตร 40ครับท้าย
มีน้อย
เมตร30ปลายเมตร 40สาวเก้าเกิงครับตัวนี้ อันไหนแฮมครับ นี่ครับเล่ เล่นี่แม่นอ
แม่นครับ
อ๋อเล่น้อยเนี่ย
เก้าปันครับ
เก้าปันครับเล่น้อยนี่ครับผม
ตัวเมีย
ตัวแม่ ตัวแม่นะครับผม
ครับผม
นี่ครับเก้าปัน
ครับงัวน้อยมีคู่หนึ่ง
อ๋อนี่กู้ครับกู้นี้ตัวไหน
คู่นี้นะ สาวเดียวนะ
สาวเดียวครับนี่ครับ
ครับผม
นี่ครับนี่ตัวนี้นะครับ น้อยนี่กู้มันนี่ครับผม
ครับสาวนี้9 ปัน
นี่ครับผมนี่กู้นี้สาวเดียวเนาะ
ครับผม
นี่เจ้าของว่าครับผมไอ้ยังครับผม
ขาวครับ
ไอ้ขาวเบอร์โทรครับ
093
093
783
783
1249
1249ครับพี่น้องพึงใจสนใจโทรมาครับมาต่อรองได้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับมัน
ครับ
มาขยับมานี่ครับ กูแม่ลูกครับผม
ลูกแม่
กูแม่ลูกครับลูกแม่กูแม่ลูกลูกแม่ลูกแรกครับเนี่ย นี่ครับลูกมัน ลักษณะนี้ครับกูแม่ลูกลูกแม่แม่สดอยู่ครับเท่าไหร่ครับ
28
28นะครับ28,000ราคาห้องอยู่ ต่อรองได้กู้เดียวนะครับวันนี้
ครับผม
กู้เดียวเนี่ย นี่เจ้าของงัวครับผม ป่าสมานครับไอ้สมานเฮาพี่น้องพึงใจครับโทรมาใส่เบอร์ไว้ให้มาต่อรองเอาเนาะ ครับผมครับขอบคุณครับมัน
ครับผม
มาพอ กู้น้อยนะครับผม อันนี้กู้ครับอันนี้แม่กู้นี้เท่าไหร่ครับ20ปลายครับผม นี่20ปลายนะครับนี่กู้นี้กู้กับแม่กู้เดียวนี่นะครับผม22นี่นะครับเจ้าของวัวครับผม พ่ออย่างครับผม
สังคมสังคม
สังคมนะครับป่าสังคมป่าสังคมเบอร์โทรครับ
08เอ้ย084
084
เอ้ย086
086
194
194
8271
8271ครับโดนสัมภาษณ์ออกรายการตกใจครับจำเบอร์โทรผมได้สนใจโทรมาครับผมครับผมมันครับ มาขยับมานี่ครับอันนี้สาวนะครับผม แม่สาวครับแม่สาว สูงนะสูงประมาณเมตร 50ผสมแล้วนะครับเนาะเอาตัวเข้าใส่เนาะ ครับผมเท่าไหร่ครับนี่ราคา20,000ปลายนะครับผมเอาตัวเข้าใส่ก็ผสมแล้วนะครับ ใส่ประมาณแดงนะครับผม แล้วแม่ขาวนี่เหรอครับผม 20,000 ปลายเหมือนกันครับ แม่นี้ได้ผสมหรือยัง
ไม่นี่ ไม่ผสมเลยครับ
อ๋อยังไม่ได้ผสมตัวเนาะครับมันแยกมาเนาะ ครับผมเนี่ยครับคู่นี้นะครับ20,000 ปลายเหมือนกันครับผม อันนี้ผสมแล้วครับผม ลุ้นตรวจลุ้น ผ่านรอบครับผม คู่นี้ตัว20,000 ปลาย20,000 ปลายครับนี่เจ้าของครับชื่ออย่างไรครับผม
ใช่ครับ
ใช้นะครับผมใช้เบอร์โทรครับผม
081
081
594
594
7731
7731นะครับผมพี่น้องสนใจครับเปิงใจก็โทรมาได้ติดต่อมาได้ครับ มาดูตัวมาต่อรองเอาครับผมนี่นะครับผมตัว20,000 ปลายครับงัว นี่ครับผมขอบคุณครับผมมันมานะครับ ขยับมามุมนี้ครับผม แม่ขาวยาวๆมาแล้วเนาะ
30,000ห้องอยู่ครับ ละเนี่ยเรียบร้อยตรวจต้องเรียบร้อย
กี่เดือนครับผม
6 เดือนปลายครับ
ได้6 เดือนนะครับผม6 เดือนหน่อยนะครับผม
เรียบร้อยครับ
สูงประมาณ1.50 เมตรท้ายครับผมใส่ยัง
ใส่
ตัวได้พ่อมันอ่ะ อ๋อซุปเปอร์เลดครับซุปเปอร์เลด ตัวนี้นะครับ
ต้องเรียบร้อยแล้วครับ
ตรวจท้องแล้วครับผม ตัวใดครับ30,000ตัวใด
30,000ห้องอยู่ครับ
ห้องอยู่30,000
ครับผม
ราคาต่อรองได้เนาะ
ขนาดครับ
ราคาต่อรองได้ นี่ครับเจ้าของวัว
เบิ้มครับผม
ไอ้เบิ้มครับผม
ครับ
บัญชีครับ เบอร์เก่าเนาะ
ครับผม
พี่น้องสนใจโทรมาครับผมมาต่อรองได้มาดูตัวครับขอบคุณครับมันๆครับ บรรยากาศครับได้ซื้อได้ขายกันแล้วครับเนี่ยครับมามุมนี้นะครับพี่น้องครับ มีกันทุกรูปแบบครับผม ได้ซื้อได้ขายกันแล้วครับผม เพิ่นซื้อเพิ่นขายกันแล้วครับมุมนี้ครับตั้งกลางนี้นะครับผมบรรยากาศ ครับ นี่ครับ มาพอตั้งกลางนี้นะครับขยับมามุมนี้ครับอันนี้กู้ไม่ลูกลูกแม่เนาะ หัวเมืองเอาเนี่ยครับ
28 เกิน
อันนี้28 เกินครับกู้แม่ลูกนะครับเนี่ยลูกแม่นะครับผม28 เกิน ลูกแม่ครับถ้าจะลูกไม่ลูกแรกอยู่ละ
ลูกแรกลูกแรก
แต่มันขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนะครับ28 เกินนะครับผม กู้แรกครับแม่ลูกแม่อันนี้แม่ลูกกู้เนาะ อันนี้ลูกปูครับผมนี่ลูกมันครับลูกมันกับจัดหมอครับงามอยู่ครับผมนี่ ลูกปูครับนี่ตัวนี้ตัวใดครับคู่นี้
32,000
32ครับคู่นี้32นี่ เนี่ยคู่นี้32,000ครับผมเนี่ย ต่อรองได้อยู่นี่ครับเจ้าของวัวสองคู่นี้ครับผมลุงสอนครับลุงสอนหมวกลายเขาเนี่ยพี่น้องเปิงใจสนใจโทรมาต่อรองได้ครับขอบคุณครับผมมันๆครับ
ครับ
มาพอคู่นี้ครับ งัวขาวครับไอ้เปิ้ลล้างสีออกแล้วครับแต่จ้อมันแดงอยู่ ล้างสีออกเรียบร้อยครับ
ไปงมแบบนี้
เนี่ยล้างสีออกเรียบร้อยแล้วครับขาวจั๊วะ เนี่ย คู่นี้จะได้40,000ครับแม่ลูกลูกปูนะครับผม อ้วนๆครับ40,000คู่เดียวนี่เนาะ คู่เดียวนี่ครับผมแม่ลูกปูนะครับผม เนี่ย40,000ไอ้เขามาคู่เดียวนี่เจ้าของวัวครับไอ้แดงเขาครับผม
แดงรูปหล่อ
เปลี่ยนฟิล์มโทรศัพท์ใหม่มืดตึกลึกปอหันหน้าหันตาไผ่เลิกคนเลยว่ะในกล้องอ่ะเนี่ยครับผมสนใจโทรมาครับไอ้แดงเขาครับใส่เบอร์ไว้ให้ขอบคุณครับไอ้มันๆครับ คู่นี้นะครับพี่น้องครับมาพอคู่นี้ครับ คู่น้อยนี้นะครับ ตัวแม่นะครับผม เล่ลูกผสมนะครับผมตัวนี้20,000ราคา20,000นะครับผมเนี่ยคู่นี้นะครับผม ลูกผสมนะครับผมเล่ลูกผสม ราคา20,000ราคาต่อรองได้อยู่ คู่เดียวเนี่ยลุงจืนมานะครับผมเนี่ยเจ้าของวัว ลุงจืนอ๋อนี่ทำตัวกะ
นี่ห้อง25
ตัวนี้25ครับผมเนี่ย หัวแม่ครับตัวนี้ได้หื่นหรือยัง
ยังครับ
ยังนะครับผม25ครับผมเนี่ยตัวนี้
ยังหมูเด้อพื้นนะ
บ่หูเนาะ บ่หูเนาะมันเป็นงัวฝูงเนาะ งัวฝูงงัวเจ้าเปิ้นมาเนี่ยครับ25,000ครับเจ้าของงัวลุงจืนครับพี่น้องพึงใจครับสนใจต่อรองได้มาดูตัวมาต่อรองครับขอบคุณครับมัน
สามลูกครับ
มามุมนี้ครับผม
3 4 5
4 ตัว 5 ตัวตัว23หมดนะครับ23รวดเลยนะครับมา ผมถ่ายฮือพอครับมันเป็นงัวแม่แยกลูกเนาะพ่อเนาะ อ๋องัวสาวกะหมูนี้งัวสาวนะครับ ฮะ หมูนี้ได้ลูกหนึ่งมาแล้ว ตัวนี้ได้ลูกหนึ่งมาแล้วตัว23รวดนะครับผม โอ้บาหันนะครับผมมืดหน้าจอผมนี่23รวดเลยครับ เนี่ย
แล้วลวดราชการมาเลยไม่ตา
23นี่ ตัว23ครับผมเนี่ย ลักษณะนี้นะครับ
ครับพอสามลูกเอาเลย
นี่ครับ
พูดซาเด้อ
ตัวนี้สาวเดียว อ๋อตัวนี้23ครับผม23เนี่ยหมูนี้นะครับ23นะครับของพ่อกำนัน4 5แม่เนี่ยครับผมตัวละ23เพิ่งใจมาดูตัวครับพี่น้องครับ มันเป็นงัวเปียวนะครับผมตัวนั้นสาวเดียวครับตัวนั้นน่ะแม่สาวเดียวครับ นะครับ เนี่ยสาวเดียวครับพี่น้องครับตัวตรงไหนนั่นนะครับผมหมูนี้ตัว23ครับของพ่อกำนันแดงครับ เนี่ยพี่น้องเพิ่งใจสนใจครับผม ติดต่อมาได้ครับมาดูตัวมาต่อรองได้นี่ เจ้าของพ่อกำนันแดงครับขอบคุณครับพ่อมันเนอะครับ มาพอกู้นี้ครับ สาว สาวครับสาวตัวนี้ตัวไหน
60,000กู้นะ
กู้นี้60,000งัวสาวนะครับผมบามันแดงครับผมงัวสาวตัวสูงเมตร140ปลายตัวหนึ่ง130ปลายเนี่ยครับแม่ทั้งกู้นะครับมันอยู่ตรงไหนกันนะครับเดี๋ยวกู้นี้60,000เจ้าของงัวนี่ ลุงยุทธครับผมพี่น้องพึงใจโทรมาเนอะมาต่อรองมาดูตัวเอาใส่เบอร์ไปให้ขอบคุณครับมันครับ นี่นะครับผม ตรงนี้ครับ คู่นี้นะครับผมคู่นี้2ตัวนี้60,000ครับ มาพอหมูสาวนะครับผม บามันงัวสาวครับผม3ตัวเลยครับผมตัวแรกนี้ตัวไหน
ตัวนี้26 กึ่ง
สาว6คงโอ้ พี่น้องครับเอา
ของถูกคะแนนละ
ได้ฟังราคาแล้ว
พอเนื้อ
ขึ้นพอตั้ง2 ปี 2 ปีแล้วนะครับผม โอ้26เกินครับ
พอเนื้อหนัง
เนื้อตัวดีครับผม งัวอนาคตครับ26เกิงพอฟังพอต่อครับพี่น้องครับตัวแรกนะครับผมตัวสองนี่เหรอ
ตัวนั้น30,000ปลายครับ
ตัวนี้30ปลายน้อยนะครับผม34ครับ
ครับ
ตัวนี้34ครับ
ได้มันได้สี่เลย
ได้สีมาน้อยครับ30,000ปลายครับตัวนี้เหรอ
ตัวนี้24กึ่ง
ตัวนี้24เกิงครับพี่น้องครับเนี่ย24เกิงครับเนี่ยสามตัวนี้นะครับสาวนะครับผม
แล้วมีกุ้งไม่ลูกกุ้งครับ
คู่ไม่ลูกนี้ตัวใดครับเนี่ย
อันนี้30,000ปลายครับ
30,000ปลายครับเนี่ย
34,000
34,000ครับลูกมัน
แม่มันมานะเด้อ
แม่มันมาแล้วแต่ลูกมันเป็นลูกตะปูครับ ลูกตะปูครับ
เต้าแม่
แม่มาแล้วครับผมอ่ะนี่
น้ำมัน
นะครับผม ครับ เนี่ย เนี่ย นะครับผมอ่ะ นะครับผม
คือแล้ว
คู่นี้30เท่าไหร่ก็
34,000
34,000ครับต่อรองได้
ครับผม
อันนี้เจ้าของวัวครับผมไอ้มุ้ยครับพี่น้องครับพี่น้องปึงใจกับโทรมาครับ
ครับผม
ดูตัวครับมาต่อรองเอา
ครับผม
ขอบคุณครับไอ้มัน
ครับผมครับ
ตัว17ห้องอยู่ตัว17
พี่น้องครับมาพอมุมนี้นะครับของลุงเตยนะครับงัวเปียวตัว17
ตัว17ห้อง
สามตัว เนี่ยครับท้องไว้นะครับ สูงเนี่ยครับงัวหมูนี่นะครับผม
แม่นี่มันแล้วนี่ได้2 เดือนปลายตัวนี้ได้2 เดือนปลายนะประมาณเนี้ย
เนี่ย2 เดือนปลายก็ตัว17,000นี่ครับตัว17,000นะครับ ชุดนี้
มันคือมันคือ
ลุงพลจะซื้อแล้วครับ
กันนะ
ลุงพลจะซื้อแล้วลุงพลซื้อแล้ว
มันบอกม่วนนะจะขายคือขาย
ตัว17,000ครับผม อันนี้ของลุงเตยนะครับ ผมจะว่าแต่ผมใส่เบอร์ไว้ให้นะครับลุงเตยเนี่ยเพื่อนซื้อขายกันอยู่ เนี่ยพี่น้องคนใจโทรมา
เปิ้งจ่ายตัวได้17เรียกกันเลย
ได้ครับได้คนใจโทรมาเนอะพี่น้องขอบคุณครับมัน มาพอนี่ครับผม สาวเนาะ แม่สาวครับบะมั่นครับเนี่ย สูงประมาณ1.40 เมตรท้ายมั้งครับ ตัวเดียวนี่เนาะ อันนี้ตัวนี้ตัวใดบ้างเนี่ย ตัวแดงเนี่ย20,000ห้องอยู่20,000ครับพี่น้องครับ20,000ครับสาว อ๋อราคา20,000ต่อรองได้ แม่ขาวนี่เหรอ
แม่ขายนี่ห้อง30,000
แม่ขาวนี่30,000นะครับผมแม่ขาวนี่30,000นะครับผม นี่ครับสองตัวนะครับผม นี่เจ้าของวัวสองตัวนี้เนาะ
ครับ
นี่เจ้าของวัวครับผมพ่อคำครับ
พ่อท
พ่อทำพ่อทำครับผมพี่น้องปึงใจก็โทรมาครับผม
ครับ
ใส่เบอร์พ่อทำไว้ให้ครับ ขอบคุณครับพ่อมันๆครับ
ครับมันมาครับ
ครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้นะครับเนี่ยครับบรรยากาศกับประมาณนี้ครับ งัว พอได้ซื้อได้ขายครับ แล้วแต่ราคาแล้วแต่ตัวนะครับ ช่วงนี้ราคากับประมาณนี้ครับ ก็เขาก็ลองเปรียบเทียบเอาครับ ผมงัวในข้อกเขา จะซื้อจะขายครับผมเนี่ย อากาศก็แฉะๆหน่อยนะครับฝนตกครับฝนอ่อยครับผม สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันครับ พี่น้องครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ